สวัสดีทุกท่านด้วยผมตอนนี้คุณอยู่กับผมเอิร์ธ AK ไฮเบเนอร์นะฮะ ในช่วงของ PokemonStory ครั้งนี้ผมสำหรับครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของ Green ในภาคของ Pokemon Ouja no Saiten นะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับภาคนี้ต่อไปผมจะ เริ่มจะปลีกไปทำพวก จับ Legendary แล้วก็ทำ Top 5 นะครับผม ครั้งนี้ผมจะพยายามนำภาพจากเวอร์ชันจริงมาให้น้อยที่สุด และ part นี้ผมก็จะไม่อธิบายรายละเอียดที่ปลีกย่อยมาเยอะแยะนะครับผม เพราะว่า ผมต้องการที่จะเคารพลิขสิทธิ์ของผู้เขียนนะครับผมและให้ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้ครับผมเพื่ออารมณ์ที่มากขึ้นนะครับผม และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมก็เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับ Green นะครับผมจะปรากฏตัวครั้งแรกในภาคนี้ก็คือตอนที่ 1 หน้าที่ 25 ผม แต่ว่าประวัติของ Green นั้นจะเริ่มต้นตอนที่ 7 นะครับผม Green เป็นหลานของดรออคิดซึ่งดรออคิดนั้นมีประวัติที่เป็นแชมป์โปเกมอนลีกคนแรก ซึ่งปัจจุบันทำงานวิจัยแทนนะครับผม ซึ่ง Green ก็ต้องการที่จะก้าวข้ามปู่ของเขาไป Green ได้เริ่มต้นออกเดินทางประจนภัยไปพร้อมกับ อีวี่ครับผมและเซนิกาเมะสู่เส้นทางของโปเกมอนมาสเตอร์ผม ไม่นานนะเขาเจอ Rattata ตัวหนึ่ง เขาสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่า Rattata ตัวนี้ผมมีจังหวะและความเร็วบวกกับ skill ต่างๆ ที่ทำให้ Rattata ตัวนี้ผมแตกต่างจาก Rattata ตัวอื่น Green นะผมก็เลยจับ Rattata ตัวนั้นมาเข้าร่วมทีม ซึ่งต่อมาผมเขาก็ได้จับพิชจี้และแอบบ้าเข้ามาร่วมทีมเช่นกัน พวกเขาฝึกฝนและแข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกัน วันหนึ่ง Rattata ผมได้นำพา Green มาที่ถ้ำอิวายามะนะผม ก็ได้พบกับรถนะผมซึ่งขังโปเกมอนป่าไว้ ซึ่งเป็นรถของพวกแก๊งล็อกเก็ตนั่นเองครับผม Rattata ผมจึงใช้ท่า Hyper Fang ช่วยโปเกมอนตัวอื่นออกมาผมแต่พวกเขาก็ต้องต่อสู้กับแก๊งล็อกเก็ตซึ่งใช้คอฟฟิงในการต่อสู้ครับผม ฝ่ายของ Green กำลังเสียเปรียบเพราะคอฟฟิงใช้ท่า Self Destruction มาเรื่อยๆ แต่โชคดีครับผม Rattata เข้ามาจัดการคอฟฟิงและแก๊งล็อกเก็ต หลังจากนั้นทีมของ Green ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ถ้ำอิวายามะนะผม เนื่องจากการช่วยเหลือโปเกมอนป่าครั้งนี้ Green จึงได้การ์ดี้ติดตามมานะผม แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ Rattata ผมติดพิษจากคอฟฟิงแล้วบวกกับการใช้ร่างกายเกินขีดจำกัดเมื่อออกจากถ้ำมา Rattata ก็ไม่สามารถฝืนตัวเองไว้ได้นะผม และเขาก็จากไปอย่างสงบ Green ฝัง Rattata ไว้ที่โปเกมอนทาวเวอร์ในเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์และผลที่ตามมาจากการสูญเสีย Rattata มีดังนี้ผมก็คือ Green เอาแต่โทษตัวเองที่อ่อนแอผมอีวี่หรือว่าอีวุยของ Green ไม่สามารถต่อสู้ได้อีก เขาจึงส่งอีวี่ให้ผมต่อให้บูในทางกลับกันโปเกมอนตัวอื่นของ Green นะผมในทีม ต่อสู้อย่างดิบเถื่อนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการ์ดี้ผม ซึ่งการ์ดี้เองก็ได้เรียนรู้ ทักษะ Extreme Speed โดยใช้ต้นแบบมาจาก Rattata นั่นเองครับผม และนี่คือ quote นะผมของ Green หลังจากที่เสีย Rattata ไป ฆ่าจิตใจทิ้งไป ดื่มด่ำกับความเสียใจและลุกขึ้น ชื่อของเขาจะต้องจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ เพื่อจะไปยืนอยู่จุดสูงสุด และนี่จะเป็นสิ่งที่เขาทำเพื่อ Rattata จบกันไปนะผมสำหรับเนื้อเรื่องสำหรับตอนนี้ผมจะไม่มีผลงานเพิ่มเติมของทั้ง Green และ Rattata นะผมจะไม่ขอใส่ไว้ และจะขอหยุดทำ story ของ Pokemon Ouja no Saiten ไว้เพียงเท่านี้ผมทุกท่านสามารถหาอ่าน Pokemon Ouja no Saiten นะผมโดยการแค่ search Google ไปก็สามารถหาอ่านได้แล้ว เท่านี้นะผม ต่อไปผมจะพยายามทำ top 5 แล้วก็ทำ story ของ special แล้วนะฮะ ก็สามารถกดติดตามได้นะผม หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆ สามารถกดกระดิ่งติดตามไว้ผมจะขึ้นแจ้งเตือนไว้เลยทุกท่านสามารถมาแย่งเม็ดแรกกันได้เลยนะฮะสำหรับครั้งนี้ผมก็ขอลาไปก่อนทิ้งไว้เพียงค่าแซดของ Rattata นะผมเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ